ถ้าคุณแน่จริงคุณเอ่ยชื่อเลย ผมจะได้ลากขึ้นศาลอาญานี่ แต่คุณไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลย คุณกลัวอะไรขี้ขลาดอะไรเนี่ย การที่คุณโพสต์ หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยเป็นการด้อยค่าคำสั่งสอนของท่านนะครับ
ดิฉันในฐานะที่บวชมา 18 ปี ไม่ได้กระดูกเหล็ก แต่มีตาลปัตรเหล็ก ถ้าดิฉันเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะสม หน้าที่ของดิฉันก็คือต้องแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้มันเกิดสิ่งที่ดีงามกับพระศาสนาเอาจริงๆนี่ผิดหวังมากเลยในฐานะที่คนหนึ่งที่เคยนับถือเขา
สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะมีดราม่ามาให้เราแสบกันอีกแล้วครับผมระหว่างทนายอนันตชัยกับแพรรี่หรือไพวันของเรานั่นเองนะฮะขอเปลี่ยนชื่อทนายเล็กน้อยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวโดนฟ้องครับผมหลังจากที่ฟ้องกันไปกันมาแล้วหาข้อยุติไม่ได้ครับผมวันนี้เลยฮะจัดมาบนเวทีให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยครับผมวัดกันเลยฮะว่าใครจะชนะครับผมเปิดตัวมาคนแรกก่อนเลยครับผมกับทนายของเรานะครับผมทนายอนันตชัยนั่นเองครับผมนี่เลยฮะเดินมาอาดอาดนี่ผมจะฟ้องคุณผมจะฟ้องคุณนะครับผมเดินมาแบบนี้ฮะแล้วก็เพลงครับผมหุยปกป้องนะฮะหลวงตาของเรานั่นเองครับผมหลวงตาก็ไป search ชื่อกันเอาเองนะฮะวันนี้นะฮะทนายอนันตชัยครับผมมานะฮะป้องกันนะฮะแล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีของหลวงตาครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะจัดการคุณเองแพรรี่นะฮะเดินขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับผมก้าวเข้ามาเส้นที่2ครับผมนี่หน้าตาก็ <laughs> ใช้ได้เลยฮะคล้ายๆเลยครับผมนี่ฮะใส่สูทมาเต็มพร้อมฮะเต็มยศมาพร้อมเลยครับผมกับทนายของเรานะครับผมเดี๋ยวคุณโดนผมแน่ครับผมแล้วก็เปิดตัวมาเป็นคนที่2ฮะติดต่อกันเลยครับผมนี่ฮะเย็บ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 ก่อนเลยครับผม คนที่โดนนะฮะฟ้องอยู่ตอนนี้นะครับผมโดนกล่าวหานะฮะนั่นก็คือนะฮะไพวันหรือแพรรี่ของเรานะครับเอง แล้วก็เป็นเพลงนะฮะเปิดตัวของเราเลยนะฮะชาติทองสาวนั่นเองนะครับผมมาแล้วฮะ อารมณ์เจาะมาเลยนะฮะ หนาก็ เหมือนใช้ย่อยเหมือนกันนะครับผมนี่ครับผมมาแล้วจ้า ไหนละจ้าคนที่ฟ้องนะฮะอยู่ไหนจ้านะฮะพร้อมแล้วนะคะมาเลยมาวัดกันเลยนะจ้าเนี่ยฮะมาแล้วฮะก้าวเข้าไปบนเวทีแล้วครับผมโอ้โหกับชุดคลุมสุดสวยลายผีเสื้อของแพรรี่ของเรานะฮะนี่อารมณ์จ้อไปเลยนะจ้านี่ฮะนะทนายคนไหนจะวัดกับเจมาเลยจ้านี่ฮะ เอาเลยฮะเปิดตัวมาทั้งคู่แล้วฮะเดี๋ยวเราวัดกันเลยครับผมบนเวทีเนี่ยฮะถอดเสื้อคลุมนะฮะแล้วก็ใส่ชุดสุดสวยสีชมพูวัดกันเลยกรรมการเป่า
Gentlemen, you are looking at a man who is sick of the doubters,
เต้นกันแล้วจังหวะนี้โดนต่อยไปโดนต่อย ไปทนาย
sick of being questioned about his potential.
ต่อยไปเตะท้องตุยหน้าไป
I can't disagree with him.
โอ้โหแล้วก็ เด้งเชือกแล้วไงศอกจับแพรรี่ไปโอ้
I expect tonight to be a night where he can silence the skeptics and prove to be the future of this company.
โหนอน หงายเลยฮะ แล้วทนายอนันตชัยขึ้นไป
It'll be a
ข้างบน ครับผมแล้วยังไงต่อฮะแล้วก็โดด
confidence he was incoming.
ทับลงมาโอ้โห จุกทั้งคู่เลยนะครับผมจังหวะนี้ฮะกระทืบซ้ำไม่โดนแพรรี่ลุกขึ้นมาแล้วก็จะ clothesline โดนสวนนะฮะแล้วยังไงต่อก็ผมแบกขึ้นอนันตชัยโอ้โห นะฮะดีทีลงมาเลยครับผมแล้วยังไงต่อฮะจับแพรรี่มาขึ้นมาแล้วก็ศอกไปศอกไปกระทุ้งท้องเตะหน้าแล้วก็ ทิ้งเชือกไปแล้วจับนะฮะแล้วยังไงต่อจับโอ้โหโดนสวนกับศอกของแพรรี่ไปครับผมแล้วยังไงต่อทนายยังไม่หยุดแล้วก็ตุยหน้าไปล้มไปอีกหนึ่งรอบโอ้โห แล้วก็ศอกซ้ำไปที่ท้อง โดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็ศอกซ้ำไปที่ลิ้นปี่อีกหนึ่งรอบครับผมแพรรี่ของเรา
He's absorbed some damage already.
อาการหนักเลยฮะ แล้วยังไงครับผมทนายอนันต์ชัยแล้วก็เตะเข้าไปที่หลัง
Kidneys.
นี่นะ คุณมานะฮะยังไงคุณมาทำลายศักดิ์ศรีของหลวงตาของผมหรือนะฮะนี่ฮะผมรับไม่ได้นะฮะแล้วจับหัวแพรรี่ขึ้นมาแล้วก็ไงโดนบล็อกได้แพรรี่สวนกลับยังไงครับผมจับคอแล้วยังไง
To the Rush of his own with that attack.
เวียงไปแล้วก็ตบหัวไปหนึ่งรอบแล้วก็จับคออีกหนึ่งรอบแล้วก็แทงลงพื้นกระทืบซ้ำกระทืบมือซ้ำขอเสียงแพรรี่เลยจ้าแล้วกระทืบซ้ำกระทืบมือซ้ำแล้วยังไงต่อก็ผมกระทืบหูยม้วนตัวกลับได้แล้วก็โดดโอ้โหกระแทกสวนกลับนะแพรรี่ไปแล้วแบกแพรรี่ขึ้นไปกระทุ้งไข่โอ้โห หนูก็ยังมีไข่อยู่นะจ๊ะแล้วทุ่มไปครับผมจังหวะนี้พลิกแพรรี่มาแล้วกดเลยครับผมกรรมการฮะนับหนึ่งครับผมนับสองฮะแล้ว ได้แค่สองครับผมหูปวดหัวเลยฮะทนายอนันตชัยของเราจับหัวแพรรี่ขึ้นมาครับผมแล้วยังไงต่อฮะกระโดด clothesline โดนสวนกลับครับผมเหวี่ยงไปแล้วแพรรี่กระโดดเข่าไปที่ชูท้องหน้าท้องแล้วกระโดดม้วนตัวกระแทกเข่าไปที่สองอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วพลิกตัวมาแล้วก็ กดเลยนับหนึ่งครับผมนับสองฮะแล้วได้แค่สองจริงๆนะผมโอ้โห จังหวะนี้แพรรี่ของเราปวดหัวเลยนะฮะลุกขึ้นมาต่อทำยังไงขึ้นไปที่เสาเส้นที่3แล้วยังไงกระโดดม้วนตัวทับไปโอ้โหสวยๆจังหวะนี้แล้วก็กดเลยฮะแล้วยังไงครับผมนับหนึ่งครับผมนับสองแล้วได้สามโอ้ยเกือบนะฮะโอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะนั่นชัยยังโอ้โหยัง
The next big move
แข็งแกร่งเหลือเกินแต่ก็ยังโดนนะฮะเตะไปอีกหนึ่งรอบก็ผมแล้วนี่ฮะขอเสียงเชียร์หน่อยนะฮะแพรรี่ของเรานะฮะแต่ยังไงต่อนี่แล้วก็กระโดดเข่าไปอีกหนึ่งรอบหนึ่งม้วนตัวกำลังเข่า
Keeps dealing out punishment with every move.
แล้วขึ้น ไปที่นะฮะเชือกเส้นที่3ยังไงฮะลุกขึ้นมาสิครับคุณทนาย
Opposition.
แล้วยังไงต่อนะฮะลูกที่เปลี่ยนก้าวก็ที่หน้า โอ้โหเต็มหน้านี่นะ ขอเสียงแพรรี่นะจ้าแล้วก็จับกดเลยครับผมยังไงฮะนับหนึ่งครับผมนับสองฮะแล้วนับสามเรียบร้อยโอ้โห คนที่ชนะไปครับผมคือฮะไพวันหรือแพรรี่ของเรานะครับผมโอ้โห <laughs> สุดยอดจริงๆฮะเจอครับผมลูกทีปะเรียนก้าเขายอดหน้าไปครับผมโอ้โหลุกไม่ไหวเลยฮะทนายของเรานะครับผมก็เป็นฝั่งฮะที่ชนะไปได้นั่นคือแพรรี่หรือไพวันของเรานะครับผมนี่ฮะ กล้ามแขนเป็นมัดๆเลยนะฮะโอ้ยอารมณ์เจาะมาเชียวครับผม เรียบร้อยนะฮะเป็นฝั่งของนะฮะแพรรี่ที่ชนะไปฮะเกมนี้ก็ให้เขามันเล่นเองนะผมไม่ได้บังคับสุ่มเอานะฮะว่าใครจะชนะฮะแต่แบบนี้ไพวันของเราชนะไปครับผมด้วยลูกถีบนะฮะประเด็น9นั่นเองครับผม ไว้นะฮะอยากให้ใครปั้มกับใครบอกได้เลยนะครับผมชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ้าอย่าซีเรียสนะจ้าวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ